วิธีเปลี่ยนชื่อน้องซิมของเรานะครับที่เราตั้งชื่อไว้แล้วตั้งแต่สร้างครอบครัวเนาะแต่ว่าเราเข้ามาเล่นในบ้านแล้ว แต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อใช่ไหมมาดูกันครับน้องซิมของผมชื่อ BeaMZilver นะครับและชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะเราจะมาเปลี่ยนชื่อของน้องกันนะครับในตอนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์หรืออยู่ในบ้านกันนะฮะให้เพื่อนๆนะครับทำการกดปุ่ม Ctrl Shift C นะครับเพื่อให้เปิดนะครับหน้าต่างพิมพ์สูตรขึ้นมานะครับให้ทุกคนนะฮะพิมพ์สูตรตามผมเลยนะครับเดี๋ยวบีมขึ้นให้นะฮะเป็นสูตรครอบจักรวาลนั่นเองนะครับก็พิมพ์ไปก็ระวังพิมพ์ผิดด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะพิมพ์ถูกหรือเปล่า <laughs> โอเคพิมพ์ให้ถูกนะครับปุ๊บมาเช็คว่าเราพิมพ์ถูกหรือเปล่าก็มากดปุ่ม Shift แล้วก็ที่น้องซิมเราครับถ้าเกิดว่าเราพิมพ์สูตรถูกนะครับเมื่อเรากดปุ่ม Shift แล้วก็คลิกซ้ายที่น้องซิมเราก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มากดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็คลิกซ้ายที่น้องซิมเราไปที่อื่นๆนะครับแล้วก็มาที่ Spawn นะฮะเราจะมาเลือกนี่ครับ Tombstone of L and D นะครับผมกดไปเลยป้ายหลุมศพก็จะเด้งขึ้นมาจากพื้นนะครับให้เพื่อนๆกดไปนะครับแล้วก็มาที่อื่นๆนะครับหาคำว่า rename sim นะครับจะเด้งขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับคือชื่อมันเป็นบีมอยู่เนาะเป็นภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นบีมภาษาไทย นะครับผมแล้วก็กดถูกได้เลยฮะทีนี้ นะฮะชื่อเราจะเป็น บีมภาษาไทยแล้วแต่นามสกุลจะเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ เหมือนว่าจะเปลี่ยนได้แค่ชื่อนะนามสกุลเหมือนจะเปลี่ยนได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวผมลองเช็คดูในหลุมศพซิ มี surname ไหมไม่มีนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนชื่อนะครับแบบว่าอาจจะสะกด ตัวชื่อผิดหรือว่าอยากจะเปลี่ยน นะครับผมชื่อของน้องซิมเราเนาะก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับไม่ยากนะฮะเห็นไหม ทำแป๊บเดียวนะครับได้เลยนะครับก็เป็นน้อง BeaMZilver แต่เป็นบีมภาษาไทยแล้วตอนแรกเป็นบีมภาษาอังกฤษเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เฮ้ยมีคอมพิวเตอร์มาแล้วด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิป The Sims 2 ใหม่ๆหรือคลิปคอนเทนต์ต่างๆในช่องใหม่ๆด้วยนะครับโอเค นะฮะ เจอกันคลิป The Sims หน้าละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี ครับ